วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง กระพร้อในโรงสีข้าวนะครับ มีหลายท่านถามมา ว่า ปัญหา ที่เกิดจากกระพร้อเนี่ย ที่เขาได้รับอยู่เนี่ย ก็คือในก้นกระพร้อ มี สิ่งแปลกปลอมเช่นมีตัวมอดตัวแมลง อยู่ในก้นกระพร้อ ไม่รู้จะทำยังไง มาได้ยังไงบางครั้ง ก็มี ข้าวป่นอยู่ในต้นในตีนกระพร้อเยอะเลย ก็ไม่คิดว่าตีนกระพร้อนี่มีความสำคัญ ผมก็จะมา ตอบคำถามเขาด้วยนะครับ ลูกค้าด้วย ว่าที่ข้อที่หนึ่งนะ กระพร้อเป็นหัวใจของโรงสีเลยนะครับไม่แพ้อย่างอื่น คือกระพร้อทุกต้นเนี่ย ทุกขนาดมีความเร็วเชิงเส้น ความเร็วเชิงเส้นเนี่ยเท่ากันครับ แต่ลูกกระพร้อไม่เท่ากัน ก็วิ่งเร็ววิ่งช้า ต่างกัน แล้วระยะพิษคือ ลูกหนึ่งถึงลูกสองเนี่ย มันก็ต้องมีข้อจำกัดของลูกกระพร้อ เช่นลูกเล็กก็ชิดลูกใหญ่ก็ต้องห่าง สาม รอบหมุนผู้เล่ข้างบน กับขนาดผู้เล่ ต้องแมทกันถ้าท่านได้ออกแบบ ก็ต้องศึกษานิดหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ผิดพลาด ครับ คือยนต์ผลดีเนี่ยเราผลิตกระพร้อ เยอะครับ เพราะว่ากระพร้อโรงสีเนี่ยโรงสีโรงหนึ่งเนี่ย ขนาดใหญ่ๆเนี่ยยี่สิบกว่าต้นนะครับ แล้วถ้ากระพร้อทำข้าวท่านหักเสียหาย ปน วันหนึ่งเนี่ย โหเป็นเงินเยอะครับ นะ แล้วถ้าเกิดไม่ได้ดูแลจอดทิ้งไว้สามวัน ห้าวัน เกิดมีแมลงเข้าไป สักตัวสองตัว เป็นเรื่องนะครับ มันก็จะออกลูกออกหลาน แล้ว หลายท่าน บอกว่าเออผมไม่เคย เห็น แล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่าไอ้ก้นกระพร้อเนี่ย มันต้องเปิดทำความสะอาด ถ้าให้ดีครับทุกวันได้ดี ดีครับ เพราะว่าเราจะรู้ว่า ข้าวที่ติดในกระพร้อเนี่ยเป็นยังไงอาการอย่างไร แล้วมันจะไปสร้างปัญหาให้เราที่ผีแปรนะครับ เรื่องกระพร้อเนี่ยครับ มี ผู้รู้บอกว่า กระพร้อตัวนี้แหละครับ สามารถทำให้โรงสีเนี่ย แบบว่า สีข้าวได้ดีแล้วก็ไม่ดีแล้ว บางท่านก็ พูดไปถึงนู่นเลย ข้าวมันป่นข้าวมัน ชื้นข้าวมันเปียกข้าวมันกรอบ ไปดูกระพร้อก่อนครับ ครับ เราจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับคลิปต่อไป นะครับขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ ผม Visoot Chitsuthipakorn ยนต์ผลดี เราอยู่ใกล้ รับใช้ท่านทันท่วงที